สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เจอกับผมอีกแล้วนะฮะไก่น้องวันนี้นะครับ มีภารกิจนะครับ ก็ มีชาวบ้านนะครับ มีชาวบ้านแจ้งมาว่าเจอ งูเห่ากำลังเข้าบ้านนะครับงูเห่าเข้าบ้านแล้วก็พอดีเมื่อกี้น้องตะโทรมานะครับ ก็ชวนไปจับงูนะครับ ไปช่วยชาวบ้านจับงูก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้งูไหมแล้วก็งูนั้นเป็นงูอะไรนะครับผมเจอกันครับ นี่นะครับ รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับ ว่าเจองูเห่าเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้กำลังหางูอยู่นะครับ
เอา ก็แบบว่า ออกนะครับแต่ค่าตาแป๊บเดียวนะ
เจอแล้วเหรอ
ได้ยินเสียงอยู่
น่าใช่ได้ยินเสียงนะครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงนะครับ ยังไม่เจอตัว
น่าจะข้างบนนะ ที่อยู่ตรงนั้นนะ
อาจจะอยู่ในหน้า ใช่ปะ อันนู้นอะ
นั่นแหละใช่เลย
น่าจะอันเนี้ย
เดี๋ยว
เปิดไฮโลเลยฮะ <laughs> นี่เจอแล้ว เจอแล้วนะครับ นี่นะครับ
ถ่ายรูปหน่อย
สูงหรือต่ำครับ สูงหรือต่ำเขย่าก่อนไหม <laughs> เห็นไหมฮะ นี่นะครับชัดชัดโอ้โห ใช้ได้เลยฮะ งดงามครับ สวยมาก ดุใช้ได้เลยฮะ
เดี๋ยว แวววาวน่าจะเป็นงูเห่าไทย
โอ้เฮีย
นะฮะ การจับงูด้วยมือเปล่าอย่างนี้นะครับ ไม่แนะนำนะครับสำหรับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วก็เด็กๆนะครับ ห้ามทำตามนะครับ
อันนี้ก็ ฝนตก
โฟกัสหน่อย งูเห่าครับ เป็นงูเห่าไทย
โผผ่าโผผ่า
แถวบ้านเราจะไม่มีงูเห่าพ่นพิษครับ
อ๋อ
จะเป็นงูเห่าไทยอย่างเงี้ยส่วนมาก
ถ้าว่ากัดตุกกัดได้ก็มีพิษเหมือนกันใช่ไหม
พิษเหมือนกันครับ
แต่
อ๋อ
แต่
ว่ามี
แต่ว่าถ้าว่าแบบปอนพิษปนี้ไม่ใช่
มันผลใส่ตาได้ครับ แต่ถ้าว่าเหมือนผลก็ถ้าว่าตัวเราไม่มีแผลไม่ได้ก็ไม่ถือ
อ๋อ อืม
มันมีการทดลองไหมที่ว่างูเห่านี้ไม่สามารถพ่นพิษได้แต่ว่ามัน
ทุยได้
คล้ายๆซุยพิษ
บางทีว่ามันรองฟออย่างเงี้ย
แต่ว่าเป็นบางตัว
น้ำลายมันอาจจะชูดไปได้อย่างเงี้ย
อ๋อถ้าว่าตุกกัดแล้วก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับ <laughs> ครับผม
พิษเหมือนกัน อ๋อ
โอเค
งูเห่าพิษแรงงูจงอางนะครับ
ปวดมือ อืม
พิษแรงว่า ถ้าแต่งูจงอางพิษมันเยอะว่า
อ๋อ
ครับจงอางมันกัดมันยำยำยำ
อืม
ครับ ตัวช่วยเลยตัวนี้เนาะ
ตัวนี้กิน นู่นใบบ้าเลยนู่นตัว เต่าแก้มนะเต่าแก้มกินได้
ฮะ
อยู่ไหนนี่อ่ะ
ไม่อยู่นี่นะที่เอามานี่นะ
โอ้ อย่าปล่อยนะ
<laughs>
เจ้าของบ้านมาถ่ายด้วยเลย
เอาเจ้าแก้วของบ้านยืนข้างหลังให้หน่อยเป็น background ให้หน่อย
เอาไป
<laughs> ครับ ภารกิจนะครับ วันนี้กับเสือตะนะครับ งูเห่าไทยนะครับ เข้าบ้านชาวบ้านที่ตำบลบ้านกลางนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม